สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกับยายมงยามแลงๆ แน่แล้วค่ะ กับบรรยากาศสิฮ้อนๆ จักหน่อย ลมได้หน่อยค่ะ ชมวิวยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง เบิ่งผักสวนข้าง ผักริมรั้ว นี่ยายมงสิพามาเบิ่งต้นผักหวาน ต้นบักนาวค่ะ อยู่แถวบริเวณบ้านค่ะ อันนี้ต้นผักหวานค่ะ ปลูกไว้โดนแล้วล่ะค่ะ แต่บ่ใหญ่จักเทื่อ ชมวิวเบิ่งต้นผักหวาน ต้นบักนาวค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง บักนาวใหญ่ ไร่เม็ดกำลังสิเกิดหมาก นี่ค่ะ บักนาวใหญ่ไร่เม็ดค่ะพี่น้อง กำลังเกิดขึ้นหลายแล้วค่ะ กำลังสิใหญ่ นี่ค่ะ ยายมงสิพาไปเบิ่งต้นผักหวานค่ะ ผักหวานที่ตอนงามันน่ะ ตอนกิ่งน่ะค่ะ ตอนแล้วๆ ก็เอามาซำลงใส่ถุงดำ กำลังเริ่มแตกยอดแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ผักหวานที่ไปตอนมาค่ะ ตอนไว้ให้มันเกิดฮาก แล้วก็มาซำลงใส่ถุงดำค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง มันติดแล้วมันก็เกิดงาปงยอดค่ะ อันนี้ซำลงอันถุงดำได้ประมาณเดือนแล้วล่ะค่ะ พร้อมที่สิเอาลงดินค่ะ พร้อมที่สิปลูกลงดิน รอท่าให้ฝนตก ก็สิปลูกลงดินเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ผักหวานของเฮา รอสิปลูกลงดิน อยู่ทางพุ้นก็มีค่ะ หม่องนี้เป็นสวน สวนน้อยๆ ค่ะพี่น้อง ก็มีบักนาว ก็มีต้นไม้ ต้นม่วง ต้นบักฮุ่งล่ะค่ะ ต่อไปยายมงสิพาไปเบิ่งต้นผักหวานค่ะ ไปเก็บผักหวานไปแกง มีผักหวานอยู่ต้นหนึ่งค่ะ เบิ่งต้นผักหวานค่ะพี่น้อง เก็บผักหวานไปแกงยามแลงๆ ค่ะ ย่างผ่านสวนครัวน้อยค่ะพี่น้อง ผักสะระแหน่ ผักคืนทราย ต้นหอม ใบโหระพาค่ะ ทางในก็มีต้นมะเขือเทศค่ะ กำลังปลูก นี่ค่ะ ต้นหอม ปลูกใส่กระถางไว้ นี่เอาใบมันยามไปใส่ก้อยใส่ลาบค่ะพี่น้อง ต้นโหระพาก็มี โหระพาต้นใหญ่ ต้นบักฮุ่ง ต้นบักเขือน้อย กำลังซำใส่ดินค่ะพี่น้อง ต้นบักฮุ่งกำลังสิใหญ่ นี่ค่ะพี่น้อง เป้าหมายของเฮา คือมาเก็บผักหวานค่ะ มีผักหวานอยู่ต้นหนึ่งใหญ่เติบแล้วค่ะ กำลังโป่งยอดเต็มต้นค่ะพี่น้อง กำลังโป่งยอดเต็มต้นค่ะพี่น้องคะ ต้นน้อยๆ แตกยอดออกเต็มต้นเลย นี่ค่ะ ต้นผักหวานถ้าเฮาเอาต้นมันมาปลูกน้อยๆ นี่บ่ได้กินง่ายดอกพี่น้อง ประมาณ 3-4 ปีพุ้นละจะค่อยได้กิน นี่ค่ะ เดี๋ยวต้นมาปลูกแต่น้อยๆ ก็ปลูกโดนหลายปีแล้วค่ะ จั่งได้กิน
เน่าแล้วอันนี้ ข้าวหน่วยนี้
นี่ค่ะ ยอดกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย พอดีเก็บไปแกงอ่อนๆ ค่ะ ผักหวานป่า ผักหวานป่าปลูกอยู่บ้านค่ะ ต่อไปยายมงก็สิลงมือเก็บแล้วค่ะ เก็บไปแกงกินแลงแล้วค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายมงก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้แล้วเด้อค่ะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายมงนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ